ให้เสียงพากย์โดย Kineki สอบสวนสอบสวน เฮ้ไม่หิวบ้างเลยเหรอ
เล็กน้อยเอง
เฮ้คังมูรากิอยู่ไหนนะ เอ๊ะอะไรนะศัตรูเหรอ เอ๊ะฮะอยู่ไหนอะอยู่ไหน
นี่นายตกใจอะไรของนายกัน
เอ๊ะอะไรกัน อุตส่าห์ได้สร้างตำนานราชาทรราชแท้ๆ
อย่าได้ใจไปหน่อยเลย คิดจะก่อกบฏราเคสจริงๆเหรอ
ฮึ ถ้ารู้แล้วแล้วก็ ช่วยพาฉันไปที่ชูกอสดัมเดี๋ยวนี้เลย
งั้นฉันคงปล่อยนายทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
เอ๊ะคิดจะทำอะไรกันแน่เนี่ย
ฉันจะจับนายขังในคุกแห่งก๊กคังนี่ยังไงล่ะ
ไม่นะครับปล่อยผมไปเถอะผมขอโทษครับ
ฉันต้องดัดนิสัยนายซะแล้ว จะเอาให้หนาวแข็งตายไปเลย
ไม่นะผมแค่แกล้งเป็นคนเลวเฉยๆปล่อยผมไปเถอะนะครับ
เออ กิระ นายนี่มัน ก่อนอื่นคงต้องไปจัดการในพวกข้างนอกนั่นให้หมดก่อน
Papillon.
สวมเกราะราชัน
Papillon. Oh,
พวกแกที่มีความผิด จงหายไปซะ
อยู่นะ กล้าเข้าไว้สิตอนนี้เลย ฉันจะคอยปกป้องอยู่เสมอ
โคกะ
มีความเป็นลูกผู้ชายมากกว่าใครในการต่อสู้แต่ก่อน สมแล้วที่เป็นอาคิระเซนที่ฉันรู้จัก คือยูนะไงล่ะเพราะงั้น จงเผาผลาญคอสโมเล็กๆให้ฉันทีเธอจะได้มีชีวิตต่อไปเลยนะ
หวี นี่
โอ้ยเจ็บตีฉันทำไมเนี่ย
ถ้าเป็นลูกผู้ชายจริงๆเหรอก็ แล้วทำไมไม่ฉันตายเพื่อนนายกันเล่า
โอ้ยเจ็บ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 อยู่นะแรงเยอะไปแล้วนะ
นายไม่ต้องมาทำเท่เลยนะ ฉันไม่ยอมให้นายไปคนเดียวหรอก
แต่ว่าอยู่นะคือว่า
ไม่ต้องมาแต่เลย ฉันก็จะสู้ไปกับนายด้วย เพราะฉันเองก็เป็นเซนส์เหมือนกันนะ
เธอแน่ใจแล้วเหรอ
มันก็แน่อยู่แล้ว จะให้เอาแต่เป็นฝ่ายถูกปกป้องได้ยังไงกันล่ะ จริงไหม
งั้นเองเหรอ
ไม่ต้องมาทำหน้าหงอยเลยนะ เราไปกันได้แล้ว
อืมเข้าใจแล้ว
ถ้าเรารอดและชนะไปได้แล้วก็ ฉันจะสารภาพรักกับนายเองนะ โคกะ
เอ๊ะเมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะ
ไม่มีอะไรหรอก รีบไปได้แล้วนะ
อ๋ออืมเข้าใจแล้วแต่ช่วยอย่าดันไปจะได้ไหม
โคกะ จริงๆแล้ว ฉันจะต้องรอดไปพร้อมกับนายให้ได้ เมื่อถึงตอนนั้นแล้ว ฉันจะบอกรักกับนายเองนะ <laughs>
ร้ายกาจ
ไม่ตัดสินใจด้วยการดวลหมัดอย่างนั้นเหรอ เพราะมันเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก
รู้แล้วนะ เหมือนโชเนนมังงะเลย ในทางกลับกันถ้าฉันชนะ เธอก็ต้องมาคบกับฉัน ดวลหมัดกัน ตอนนี้เลยเหรอ หืม ไม่ชอบเลย ผู้หญิงที่ชอบนะ สักหมัดไหมล่ะ ขอปฏิเสธ ทีหลังจะต่อยทำไมกันล่ะ
เจ้าหมาบ้าคิจิเบะฉลาดขึ้นเยอะมากเลยนะ ในเมื่อก่อน น่ารักจัง ไม่สิ มันไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยหรอกนะ
เฮ้ย
อะไรของนายล่ะ
ไม่ต้องชมขนาดนั้นก็ได้
โห นายไม่ชอบผู้หญิงชมเลยอย่างนั้นเหรอ
ก็ไม่ได้เกลียดอะไรขนาดนั้นสักหน่อย
เฮ้ เป็นหมาบ้าหรือไงกัน
เป็นหมาบ้าที่กัดไม่ปล่อยยังไงล่ะ
จริงๆเลยนะ ฉันก็ไม่ได้เกลียดนายสักหน่อย
งั้นมาคบกันไหมล่ะ
ไม่ดีกว่า มีหวังได้เอานายตายแน่
เฮ้ย เพราะงี้ไงฉันถึงชอบผู้หญิง
ว้าว พระอาทิตย์ตก สวยจังเลย
คิดว่าการออกจากโรงฝึกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ
ดีใจที่ได้มาที่นี่ ต้องขอบคุณยาฮิโกะและคุณเมียวแล้วล่ะ
แล้วก็นะ ความทรงจำของเคนชิน
ฮะ
ฉันคิดว่าไม่เป็นไรถ้ามีใครสักคน เออก็แบบ
โอ้
เออเออ คือ ใช่แล้ว ความทรงจำ ความทรงจำ
<laughs> คุณหนูคาโอรุ จริงอยู่ว่าอาจจะไม่ได้มาหลายครั้งก็ตาม
เอ๊ะ
อย่างน้อยก็มาแบบนี้เพลิดเพลินท่องเที่ยวแบบสบายๆสำหรับสองเรานะขอรับ
เอออืม นั่นสินะ
จะว่าไปแล้วหน้าแดงมากเลยนะขอรับ
เฮ้ย โห
<laughs> โอ้
เดี๋ยวสิ อยู่ๆก็ หยุดไม่ได้
ต่อจากนี้
เอ๊ะ
ไว้ทีหลังนะ
ไว้ทีหลัง อะไรนะ ตต่อเลยได้ไหมเนี่ย
คุณหนูคาโอรุ
ต่ออีกหน่อยเถอะนะ
ไม่ถึงจูบแล้วขอรับ
ก็ก็ใช่น่ะสิ ก่อนจะกลับบ้านยังไงล่ะ
เอ่อคือว่าเมื่อกี้มันแค่ช่วยคุณหนูไม่ให้ล้มนะขอรับ
งั้นคราวนี้ก็เอามาอีกครั้งสิ
เอ่อคุณหนูคาโอรุ
ทำไมอ่ะ ไม่ชอบฉันเหรอ เคนชิน
เออชอบครับชอบครับชอบมากๆเลยขอรับ
งั้น จูบฉันทีสิ
ก็ได้ขอรับ
อ่า เคนชิน ฉันรักนายนะ
เช่นกันขอรับคุณหนูคาโอรุ <laughs> สุขสันต์วันเกิดนะครับ คุณมิโกะ คุณอยากจะทำอะไรบางอย่างเหรอครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจจัง ใช่ ฉันอยากจะทำอะไรบางอย่างสักหน่อย
โอ้โห คุณมิโกะ เออ เออ เออคุณ คุณมิโกะ
วันนี้เธอจะเป็นของขวัญของฉันนะจ๊ะ
ผมเหรอครับ ของขวัญของคุณ
<laughs> แหม อย่าถ่อมตัวไปหน่อยเลย
จะทำอะไรเหรอครับ
อย่าพูดจาห่างเหินนักสิ เจ้าหนุ่มน้อย
ผมยังไม่ทันได้เตรียมใจเลยนะครับ
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย เธอทำฉันใจเต้นรัวมากเลยนะ งั้นก็รับผิดชอบฉันด้วยนะจ๊ะ
เออ คือว่าคุณมิโกะ
อย่าทำให้ฉันโกรธเลยนะ ไม่งั้นเธอมีเจ็บตัวแน่
เออ เข้าใจแล้วครับ คุณมิโกะ
<laughs> ต้องแบบนี้สิ เด็กดีเด็กดี เธอจะต้องเป็นสามีของฉันแล้ว จะจัดหนักทุกคืนเลย
Oh my God!
わらわの後に繰り返すんじゃ。あーん、ほれ早く。
<laughs> ไม่มีปัญหา ทำงานมาทั้งวัน คงจะเหนื่อยสินะ
ฉันบอกนายแล้วไงว่าไม่ต้องการให้มาแบกฉันหรอกนะ เหงื่อออกหมดแล้ว
อืมอื
เนี่ย
ม Clorinde เกาะนั่นไปแล้วนะ
ก็ฉันกลัวตกนี่นะ อย่าปล่อยฉันนะ
อืมแบบนี้มันหนักนะ
ฉันไม่ได้อ้วนสักหน่อย พาฉันไปห้องนอนเดี๋ยวนี้เลย
ก็ได้ก็ได้ จะไปเดี๋ยวนี้แหละ
อือหนักนักรักรักที่สุดเลย ตอนนี้ถึงเวลาต้องไปแล้ว มีอะไรจะพูดอีกไหม
เออ
อืม อยากให้ฉันกอดเธอไหมล่ะ งั้นฉันจะบอกอะไรให้นะ <laughs> ได้สิ ฉันจะตามใจเธอสักหน่อยก่อนไปก็แล้วกัน ฟังให้ดีนะ และยังคงเลือกที่จะรอเธออยู่ในอนาคต และขึ้นอยู่กับทางเลือกนั้น จะหัวเราะและร้องไห้ก็ได้ แต่ไม่ต้องห่วง โชคชะตาอยู่ข้างเธอเสมอ แน่นอนว่าฉันก็อยู่ข้างๆนั่นโดยหวังว่าปลายทางของการเดินทางนั้นจะไปถึงกลุ่มดาวได้นะ เออ คือไปไม่ได้ ฉันต้องกลับแล้ว เดี๋ยวสิ อุ๊ย เดี๋ยวสิ จะปล่อยฉันได้หรือยังอ่ะ นี่
คุณ Kafka ครับ คุณจะคิดถึงผมไหมครับ
หืม ก็แน่นอนอยู่แล้ว ฉันจะคอยคิดถึงเธอตลอดไปนะ
เหรอครับ ผมดีใจมากเลยนะครับ ผมรักคุณนะครับ
อืม ฉันเองก็รักเธอเหมือนกันนะ
งั้นผมขอกอดคุณแบบนี้ต่ออีกหน่อยได้ไหมครับ
ช่วยไม่ได้แหละนะ อยู่ต่ออีกสักพักก็แล้วกัน เพราะคนดี
มิคาสะ
อะไรเหรอ
ขอจูบเธอได้ไหม
เอ่อ
เพราะเราคบกันมาสามเดือนแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ่อ
เออแต่อย่าพูดถึงจูบเลยยังไม่ได้จับมือเลยไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมิคาสะ
ฮะ
มิคา
ฉันทำได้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 รู้สึกว่าจะบอกอะไรบางอย่าง
เออไม่นะมิคาสะถ้าไม่ชอบขนาดนั้น
ไม่เป็นไร รอแป๊บหนึ่งนะขอเตรียมตัวก่อน
เออเออ ฮะ
ดีล่ะ ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว
เออมันจะไม่เป็นไรเลยจริงๆเหรอ เออมิคาสะ
เอาฉันพร้อมแล้วเอเรน
เล่นเอาผ้าพันคอมาปิดตาเนี่ยนะ
ฉันพร้อมจูบกับเธอแต่ไม่พร้อมเห็นหน้าเธอหรอกนะ
อะไรของเธอเนี่ยเฮ้ยช่วยไม่ได้งั้นพร้อมแล้วนะ
อืมมาเลยเอเรน
เอ่อฉันเปิดหน้าเธอนะ
เดี๋ยวฉันยังไม่พร้อมเลยนะ
เอาเธอหน้าเปิดมาเถอะ
ไม่ ลองคิดดูสิว่าได้รับเวทมนต์มาแบบไหนงั้นเหรอ
เวทมนต์ที่สามารถมองทะลุเสื้อผ้าได้นะ
เอ๊ะ
ฉันได้รับเวทที่สามารถมองเห็นเสื้อผ้าของตัวเองได้นะสิ
เอ๊ะไม่จริงนะ อืม
หืม เฮ้อฉันโกหกต่างหากแล้ว
เอ๊ะ ทะลึ่ง
ฉันไม่ได้อยากได้เวทแบบนั้นซะหน่อย
นายคิดอะไรอยู่กันแน่ล่ะ
เรื่องนั้นฉันไม่สนใจหรอกนะ
เอ๊ะไม่รู้สึกคิดแบบนั้นบ้างเลยเหรอ
อย่าไปสนใจกับคำพูดของฉันเลยนะ ไปกันได้แล้ว
อืม น่าเบื่อจังเลยนะ เย้ได้มันแล้ว
ฮะ
ใบโคลเวอร์สี่แฉกยังไงล่ะ
เอ๊ะ เรากำลังมองหากุญแจที่หายไปใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ แต่ว่าคุณโอเอซึงิโคลเวอร์สี่แฉกจะนำความโชคดีมาให้ด้วยนะ
ถ้าฉันโชคดีกับใบไม้ได้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้หรอก
คุณโอเอซึงิ
ยังไงก็ตามแต่
อะ
โยสุบะเองก็สวยดีนะ
เอ๊ะ
มีรอยแผลนิดเดียวแล้วรูปร่างที่สมดุลคิดว่าอะไรฮะคงจะมีความสุขถ้าได้ทำเป็นดอกไม้น่ะ
เอ๊ะเอ๊ะดอกไม้เหรออ๋อจริงด้วยดอกไม้เองงั้นสินะ
โยสุบะ
เฮ้ย
เป็นอะไรไปโยสุบะ
เอ๊ะเปล่าค่ะไม่มีอะไรหรอกนะคะ
หน้าแดงแบบนี้จะให้เป็นอะไรกันเล่า
ก็แค่อยากให้โชคดีในเรื่องความรักเท่านั้นเองค่ะ
เฮ้โชคดีเรื่องความรักเหรอหรือว่าเธอดวงซวยตลอดหรือไง
เมื่อไม่ได้ดวงซวยขนาดนั้นสักหน่อยนะคะ
ขอให้โชคเข้าข้างเธอก็แล้วกันนะ
ค่ะอยากให้โชคดีตลอดไปเลย
เฮ้ยเอาเข้าไปสู้ๆแล้วกัน
ค่ะ
ร้ายกาจ
คุณมากินี่คือที่อาจารย์โกโจไหว้วานมาน่ะ เอ๊ะ นอนหลับอยู่เหรอ คุณมากิมีภารกิจหลายอย่างในช่วงนี้ เออ เหนื่อยหน่อยนะครับ คุณมากิ
ไอยูตาจะเริ่มแล้วนะ
แซลมอน
ฮะไปเดี๋ยวนี้ละ
อ่ะ ไอ้บ้านั่น ต่อไปเป็นริมฝีปากเลยเหรอ เฮ้ยยูตะ
โอ้โอ
ฮะ
เมื่อกี้นายทำอะไร
คุณมากิตื่นแล้วเหรอครับ
ริมฝีปากของนายใช่ไหม
เอ๊ะเอ๊ะ ฮู
อุ้ยตายแล้ว
ผักคะน้า
คุณมากิเป็นอะไรไปเหรอ
ว่าไงต่อล่ะไอ้เฉยกล้าที่จะจู่โจมฉันตอนหลับงั้นเหรอ
เอ๊ะคือว่ารู้ตัวซะแล้ว
เตรียมใจเอาไว้เถอะนะยูตะ
เฮ้ย เออคุณมากิครับจะทำอะไรกับผมน่ะ
ลืมรักเก่าแล้วแล้วมาลงกับฉันอย่างนั้นสินะ
เอ๊ะไม่ใช่นะครับผมแค่เข้าใกล้เพื่อเช็คดูเฉยๆนะครับ
อย่ามาโกหกดีกว่านะหน้านายแดงหมดแล้ว
เอ๊ะมันไม่ใช่นะครับ
งั้นนายก็มากับฉันเดี๋ยวนี้
เอ๊ะจะพาไปไหนล่ะครับ
ก็แค่ไปฝึกด้วยกันสองคนยังไงล่ะจะได้ไม่มีใครมาเกะกะไง
ฝึกเหรอครับแต่ว่าคุณมากิยังเหนื่อยอยู่เลยนี่ครับ
ตอนนี้ฉันนอนเต็มอิ่มแล้วก็เลยจะจัดชุดใหญ่ให้นายสักหน่อยนะเอาล่ะไม่ต้องพูดมากแล้วไปด้วยกันกับฉันเดี๋ยวนี้
อ่าอย่าลากผมไปสิครับคุณมากิ
ถือว่าเป็นการรับผิดชอบที่นายทำอะไรกับฉันไว้แหละนะยูตะ
ไม่นะอิโนมากิคุงแพนด้าช่วยผมด้วย
มากิจังพายูตะมาแบบนี้สงสัยคงเกิดเรื่องอะไรสนุกสนุกขึ้นแน่เลย
ปลาตากแห้ง
ขอให้ได้กันเลยนะทั้งสองคน
เทมปุระ
อืมใจเย็น
พี่ครับพี่ครับ
รุ่นพี่คะรุ่นพี่คะรุ่นพี่คะรุ่นพี่
พี่ครับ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  เจ้าลอตตี้นั่น
ไอ้ยอฟอเจอร์
อิ่มแล้วล่ะหืมผู้หญิงที่อยู่ข้างๆฉันมีพี่กันสองคนน่าอิจฉาจริงๆเอ๊ะ มองที่ฉันเหรอหรือว่าคนนี้จะต้องการสิ่งนี้เหรอ ต้องการจะแลกไหมนะถ้าจะให้ถามแล้วก็จะแลกเปลี่ยนกันไหมสะดวกขนาดนั้นเลยเหรอแต่แค่เอาความกล้าออกมาคำพูดที่พี่จะได้รับ
อิ่มแล้วล่ะ หืมผู้ชายที่นั่งข้างๆฉันมีรุ่นพี่กันสองคนน่าอิจฉาจริงๆเอ๊ะมองที่ฉันเหรอ หรือว่าคนนี้ต้องการสิ่งนี้เหรอต้องการที่จะแลกกันไหมนะ ถ้าจะให้ถามล่ะก็ จะแลกเปลี่ยนกันไหม สะดวกขนาดนั้นเลยเหรอแต่เอาความกล้าออกมาที่จะพูดกับรุ่นพี่ที่จะได้รับ
คือว่า พี่ครับ
รุ่นพี่
ดีใจที่ได้มีความกล้าขึ้นมาแล้วล่ะ
เหมือนกันเป๊ะ
スマートスマートアンドエレガント。
นี่ Lucy
มีอะไร
เธอโกรธอะไรมาหรือเปล่า
ไม่ได้โกรธสักหน่อย
นี่ไงโกรธอยู่เห็นเห็น
ก็เปล่านี่ ช่างเถอะ จะทำอะไรก็ทำ ไม่ว่านายจะทำอะไร มันก็ไม่เกี่ยวกับฉันอยู่แล้วนี่ ฉันไม่ได้โกรธอะไรนายหรอก
เฮ้ย หาว่าแล้วตอนนี้เธอโคตรโมโหอยู่เลย ถ้าเธอไม่บอกมาตรงๆฉันก็ไม่เข้าใจหรอก
ไม่เห็นจำเป็นเลยสักนิด
Lucy
อย่ามายุ่งกับฉันอีก
เราจะไปกินข้าวกันหลังจากนี้ใช่ไหมร้านอาหารอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
หา
ยกเลิกไปแล้ว
หา Lucy ไม่เอานะอย่าทำแบบนี้
ไม่เป็นไร ทิ้งไปเถอะ พอมีงานเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะติดต่อไปนะ
อีมันบ้าอะไรกันวะ เออก็ได้เข้าใจแล้ว สิ่งที่เธอต้องการไม่ใช่ฉันอยู่แล้วค่าของฉันสำหรับเธอก็คือซานเดวิสตันใช่ไหม
นะ
ลาละ
เดี๋ยว เดวิด
ว่าไง
ถึงนายไม่รู้ว่าคืออะไร ยังโอเคอยู่ใช่ไหม
คืออะไร
กลับมาเถอะ
ทำไม
พูดอีกอย่าง ฉันไม่กินก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ฉันไม่หิวเธอขอเองที่ให้โยนทิ้งเองนะ
แต่ฉันไม่อยาก กลับมาอีกสามสิบวินาที และจะไม่ใช้สัตว์เดวิสทานของนาย
ยี ยีโอ้ย เหี้ย ช่างหัวแม่งแล้วโว้ย
A few moments later.
นายเกลียดฉันมะ
เฮ้ยเปล่าซะหน่อย
ขี้โม้
ถ้าฉันเกลียดเธอฉันคงไม่มาหรอก
งั้นคืนนี้นายจะไม่อยู่ค้างคืนเหรอ
เออค้างก็ได้เฮ้ยมันไม่แฟร์เลยเรื่องแบบนี้น่ะ เออ Lucy ก่อนนั่นไปอะเปล่าเหงาหรือไง
มันก็แน่อยู่แล้ว ไอ้สมองทึบ ฉันขอโทษนายจริงๆนะ
เฮ้ยช่างเถอะฉันแค่น้อยใจเองคิดว่าเธอต้องการแค่ซันเดวิสตันของฉันซะอีก
อย่ามาตอแหล นายคิดจริงจังมากไปแล้วนะ อย่าทิ้งฉันไปแล้วกัน ฉันขอร้องล่ะ
เออเออเออรู้แล้วรู้แล้วไม่ทิ้งไปไหนหรอกอย่างงองแงได้แล้ว
ระบายทุกอย่างมาที่ฉันเลย ถือว่าเป็นการไถ่โทษนาย ฉันจะได้หยุดงอแง
เอ้ยได้ไปกินข้าวกันก่อนเถอะเดี๋ยวค่อยทำก็ได้
ก็ได้ กินก่อนค่อยทำนะ
แบบนี้โคตรโชคดีเลยว่ะไอเดวิดได้เจอหน้ากับ Lucy แล้วโว้ย จัดสักดอก
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า